กลับมาติดตามกันต่อนะคะ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ ช่วงที่แล้วพูดคุยกันไป หลายคนก็บอกว่าโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็เป็นกำลังใจกันด้วย ต้องยอมรับว่าน้องๆเยาวชนเองเนี่ยเก่งมากๆนะคะ เวลามีการประกวดคลิปอะไรต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมลองเข้าไปดูเถอะผลงานของน้องๆ แต่ละคนเองต้องบอกว่าโอ้โหยอดเยี่ยม บางทีเราก็อายเลยเหมือนกันนะคะ นอกเหนือจากการถ่ายทำอะไรต่างๆ แล้วเนื้อหาในคลิปเองก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ง่ายๆ ยิ่งในเรื่องของการเลือกตั้งด้วยนะคะ ก็ถือว่าน้องๆทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากทีเดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เป็นประจำทุกๆวันอังคารค่ะ เราจะได้พูดคุยแล้วก็ไปดูกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละจังหวัด วันนี้เป็นในส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนติดตามพร้อมกันค่ะ ประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องค่ะ ประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องวันนี้เป็นในส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะคุณผู้ชมเราจะได้พูดคุยกับคุณชีวินศรัทธาค่ะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมพูดคุยกับเราผ่านทางระบบซูมพี่ชีวินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ วันนี้เองที่แม่ฮ่องสอนถามก่อนอากาศเป็นยังไงคะ
โอ้เมื่อเมื่อคืนเนี่ย ถือว่าหนักเหมือนกันพายุพายุเข้าเหมือนกันนะฮะแต่ก็แต่ก็ไม่สร้างความเสียหายนะครับ
ค่ะ
ทำให้ช่วงเช้าเนี่ยบรรยากาศเนี่ยเย็นสบาย แล้วก็ทำให้ช่วงเช้าเนี่ยมีจัดกิจกรรมเป็นบิ๊กเดย์นะฮะในการรณรงค์การเลือกตั้งโค้งสุดท้ายนะครับ
อืม
ที่จะเชิญชวนคนแม่ฮ่องสอนให้ออกไปเลือกตั้ง
ค่ะ
วันนี้ก็มีจำนวนนักศึกษานักเรียนนักศึกษามาจากมากันเยอะเลยนะครับในการรณรงค์ออกในครั้งนี้นะครับ
อืม ค่ะ จาก ค่ะ จากช่วงที่อากาศร้อนๆเมื่อคืนเหมือนเป็นเหมือน
แม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนเนี่ยเรามีเรามี
เหมือนอากาศเป็นใจเนาะนะคะ
ใช่ครับเมื่อเช้านี้เดินเดินยังสบายใจบอกตอนที่ในใจบอกเมื่อวานถ้าถ้าตอนเช้าแปดโมงเช้าถ้าไม่มีแดดถ้าไม่ถ้าไม่มีฝนนะฮะ แต่ว่ากะว่าต้องเหงื่อไหลใครย้อนแน่นอนเลยเดินเช้านี้ แต่เช้าช่วงเช้าแปดโมงเนี่ยแดดร่มลมตก อากาศครึ้มสบายครับไม่ไม่มีฝนฟ้าไม่มีแดดเลยนะครับ
ค่ะนะคะอากาศเป็นใจชุ่มฉ่ำใจนะคะ
ก็
ทุกคนก็พร้อมรวมพลังกันไปเลือกตั้ง
ใช่ครับ
พูดถึงในเรื่องของการเลือกตั้ง น่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนสนใจมากที่สุดในช่วงนี้แล้วค่ะพี่ชีวิน เราย้อนกลับไปวันวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาหน่อย เป็นบรรยากาศของการเลือกตั้งล่วงหน้า ที่ที่แม่ฮ่องสอนเองบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องยอมรับว่ากระแสการเลือกตั้งเนี่ย ทำให้คนทำให้คนสนใจจะมาเลือกตั้งกันมากนะครับโดยเฉพาะของจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีสองเขตเลือกตั้งนะครับเขตหนึ่งเนี่ยจะประกอบด้วยอำเภอปายปางมะผ้าอำเภอเมืองขุนยวมเป็นเขตหนึ่งเขตที่สองก็จะมีเป็นเรื่องของสบเมยแม่เสลียงแม่ลาน้อยนะครับก็จะจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีสองเขตการเลือกตั้ง ซึ่งทั้งสองเขตการเลือกตั้งนี่นะครับมีคนออกมาใช้สิทธิ์ประมาณเอ่อประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยกว่าคนทั้งสองเขตเลยนะครับก็ถือว่าเป็นมากันเต็มตั้งแต่ช่วงเช้านี่แน่นมากเลยจะมาว่างๆก็ประมาณสักสี่โมงสามสี่โมงเย็นนี่ก็เบาหน่อย
ค่ะ
คิวที่ยาวมากเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยทั้งนี้ข้างนอกแถวนะครับข้างในในห้องแน่นห้องแอร์นี่แน่นไปเลยจริงๆแล้วก็คนก็จะมาหลบหลบแอร์ได้ได้แอร์เย็นๆในห้องแอร์นะครับก็สบายหน่อยแต่มาการเลือกตั้งครั้งนี้คึกคักมากเลยนะครับบรรยากาศเนี่ยว่า
<laughs> ค่ะ
คนข้าราชการที่อยู่ที่อื่นแต่มีผู้นำที่อื่นเนี่ยก็จะมาลงใช้สิทธิ์การเลือกตั้งเลือกตั้งล่วงหน้าที่นี่นะครับ
ค่ะนะคะ เราก็ประชาสัมพันธ์ออกไปอย่างเต็มที่ คนมีคนลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า คือทุกคนที่เขาลงทะเบียนเขาก็ไปใช้สิทธิ์ตามที่เขาได้ลงทะเบียนกันเอาไว้ ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอุปสรรคเหตุขัดข้องอะไรใดๆใช่ไหมคะ ช่วงของการเลือกตั้งล่วงหน้า
แม่ฮ่องสอนนี่ไม่มีปัญหานะครับผมถามทางผอ.กกต.แล้วเขาบอกว่าแม่ฮ่องสอนนี่โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีการร้องเรียนไม่มีปัญหาอะไรนะครับคนตั้งใจมาทำงานมาเข้าแถวคิวกันยาวมากเลยและยอมรับเลยนะครับจริงๆแม่ฮ่องสอนเนี่ยพื้นที่เป็นความยากลำบากในการจะเดินทางไปไปเดินทางไปมานะครับเพราะว่าแต่ละชาติพันธุ์ด้วยการเดินทางมาลงสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยฮะทุกคนจะต้องมีความตั้งใจอยากมาอยู่แล้วโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ
ชาติพันธุ์ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะออกมาการเลือกตั้งในครั้งนี้เพราะแม่ฮ่องสอนนี่มีประมาณเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดชาติพันธุ์นะครับ
ค่ะ
กะเหรี่ยงม้งมูเซอร์ลีซออะไรพวกนี้ทุกคนก็อยากจะออกมาใช้สิทธิ์ในการครั้งนี้นะครับผมว่าจะเป็นสิ่งที่น่าจับตาว่าวันที่สิบสี่เนี่ยแม่ฮ่องสอนจะเกินสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปล่านะครับในการครั้งนี้นะครับแต่ทุกคนก็มีการรณรงค์พยายามจะรณรงค์ว่าอยากให้คนแม่ฮ่องสอนออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของเส้นทางคมนาคมเนี่ยนะเขาบอกว่าช่วงนี้จะอาทิตย์นี้จะมีพายุเข้าก็ยัง
ค่ะ ค่ะ อืม
มากันไม่ให้อยากให้เกิดปัญหาเพราะว่าแต่ทางทางทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเตรียมนะเตรียมเรื่องฮอเตรียมเรื่องรถด่วนอะไรพวกนี้มอเตอร์ไซค์ด่วนอะไรพวกนี้หรือเรือหรือเรือนะครับซึ่งแล่นแล่นส่งหีบเลือกตั้งมาเนี่ยครับ
ค่ะ
ทุกทุกเตรียมความพร้อมหมดแล้วนะครับท่านครับ
ค่ะนะคะ คือเตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของการให้ข้อมูลเรื่องของการรณรงค์แล้วเราก็พยายามนึกว่าเอ๊ะมันจะมีปัญหามีสิ่งขัดข้องอะไรต่างๆหรือเปล่าก็เตรียมแนวทางการแก้ไขเอาไว้ทั้งหมดแล้วตั้งเป้าเอาไว้ว่าอยากจะให้ถึงสัก
ได้ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกินกว่านั้นหรือเกือบ
ได้ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยก็ได้พี่ชีวินใส่เสื้อสีขาวรณรงค์เหรอคะวันนี้โอ้โหโชว์
วันนี้วันนี้วันนี้ไปเดินไปเดินไปเดินลงมาครับนี่ฮะไปเดินลงมาเลยครับวันนี้
โชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs>
อยากได้อยากได้มีหมวกเลยนะมีหมวกไปเดินลงเนี่ย
โอ้โห
ใช้ใช้โบสถ์ครับวันนี้ใส่ใส่ทั้งวันเลยครับนี่ใส่ทั้งวันเลยครับ
<laughs> ไม่ได้ซักเลยใช่ไหมคะ
ยังให้ไม่ซักเพิ่งแจกเมื่อวานนี่ครับ
อันนี้คือเสื้อที่เป็นกิจกรรมบิ๊กเดย์เมื่อเช้า
ใช่ครับบิ๊กเดย์เมื่อเช้าเนี่ยนะยังใส่ทั้งวันเนี่ยแหละครับก็เลยแบบมันก็เป็นความภูมิใจว่าเออเราอยากจะ รณรงค์ให้คนออกไปเลือกตั้งเนี่ยเราก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ให้น้องๆสำนักงานในใส่ทุกคนเพื่อให้ทุกคนเป็นเป็นเราเป็นหน่วยงานประชาสัมพันธ์เนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนว่า
ค่ะ
ร่วมกันออกไปดำเนินการประชาสัมพันธ์ทางอ้อมนะแต่พวกนี้นะครับ
ค่ะ อย่างเลือกตั้งล่วงหน้ามันก็เหมือนเป็นเป็นเป็นการซ้อมใหญ่ไว้ไว้ก่อนเบื้องต้นแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นับถอยหลังอีก ห้า วันพี่ชีวินแม่ฮ่องสอนเราพร้อมแค่ไหนสำหรับ สิบสี่ พฤษภาคมคะ
เพราะว่า ความเลือกตั้งผมว่าประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี้พร้อมเลยนะครับในการเลือกตั้งเนี่ยฮะทุกอย่างการหีบบัตรต่างๆนี่ก็เตรียมความพร้อมให้หมดแล้วในการที่จะส่งไปนำหน่วยเลือกตั้งต่างๆการเตรียมบุคลากรการซักซ้อมรับรองได้ว่าแม่ฮ่องสอนจะไม่มีปัญหาเรื่องความผิดพลาด
อืม
เอ่อ ความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะการเลือกตั้งต่างๆเพราะเราให้ความรู้กับการอบรมเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับไปพร้อมมาแล้วปัญหาอุปสรรคไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับมีปัญหาอย่างเดียวคือการคมนาคมอาจจะล่าช้านิดนึงในการการรายงานผลและการรายงานรายงานคะแนนเท่านั้นเองนะครับท่านครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ระยะเวลาก็ยาวนานเหมือนกันตั้งแต่ แปดโมงจนถึง ห้าโมงเย็น ถ้าจุดไหนตรงไหนที่กลัวในเรื่องของการเดินทางต่างๆ หลายคนก็บอกว่าฉันตั้งใจจะไปตั้งแต่เช้าเลย นะคะ เผื่อมาติด
ใช่ครับใช่ครับ
เผื่อมันติดขัด เผื่อมันมีเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆขึ้นมา มันจะได้ทัน เพราะปีหนึ่งก็วันเดียวแค่นี้แหละ ที่หลายๆคนก็รอนะคะ ที่ ที่จะไปใช้สิทธิ์ ในส่วนของประชาสัมพันธ์จังหวัดเองเราก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่รณรงค์ให้ข้อมูลพี่น้องประชาชนเต็มที่นะคะพี่ชีวิน
ใช่ครับใช่ครับเราก็จะมีรายการรายงานสดเข้าไปทางทาง เอ็น บี ที เชียงใหม่ด้วยตั้งใจทางกรุงเทพด้วยแล้วก็ทำข่าวในพื้นที่เพื่อเพื่อสร้างการรับรู้ของประชาชนในการที่จะกระตุ้นให้ประชาชนที่ยังไม่ออกไปใช้สิทธิ์ในการออกเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามหน่วยเลือกตั้งตรงที่เขามีสิทธิ์มีชื่ออยู่นะครับท่านครับ
ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ได้ได้ติดตามบรรยากาศกันไปด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ย หลายคนก็มองกันไปว่าเป็นบรรยากาศนะ เป็นสีสันนะ ถึงแม้จะเป็นจังหวัดที่การเดินทางต่างๆมันค่อนข้างยาก แต่ในเรื่องของการออกไปใช้สิทธิ์เขาเต็มที่ มีทั้งกลุ่มชาติพันธุ์เหมือนที่พี่ชีวินได้บอกไปนะคะ เห็นแบบนั้นจริงๆแล้วกลุ่มชาติพันธุ์เขาคึกคัก แล้วก็ตื่นตัวในเรื่องของการเลือกตั้งมากเลยใช่ไหมคะ
ผมผมว่าเปิดตัวมากเลยครับปีเปิดตัวมากทุกปีเพราะเราไม่ได้เคยได้เลือกตั้งมานานแล้วหลายๆปีเกือบสี่ห้าปีแล้วเราไม่ได้เลือกตั้งปีนี้เป็นปีที่แบบกระตุ้นทุกคนอยากจะออกมาเลือกตั้งใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพราะของคนมีหนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับรักใครชอบใครก็เลือกเอาเลยนะครับ
ค่ะ ยังไม่ได้มีการแจ้งเหตุทุจริตอะไรหรือว่า อะไรเข้าไปที่กกต.ใช่ไหมคะ
ไม่มีฮะถามแล้วกกตบอกช่วงนี้ไม่มีจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับป้ายแต่ส่วนใหญ่เนี่ยป้ายส่วนใหญ่เราสายวันเนี่ยป้ายถูกทำป้ายเนี่ยไม่ไม่ได้ถูกทำลายนะครับมันล้มเพราะ
ค่ะ
ลมลมฟ้าเกิดเอง
พายุ
ส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ไม่มีไม่มีการเรื่องปัญหาเรื่องการทุจริตยังไม่ยังไม่ได้รับรองการร้องเรียนมานะครับท่านครับ
ค่ะนะคะ การทุจริตไม่มีเรื่องของบรรยากาศการหาเสียงก็เป็นไปด้วยความ
ครับ
เรียบร้อยทุกทุกทุกพรรคทุกฝ่ายก็ปฏิบัติตามกฎกติกาอย่างถูกต้องนะคะ ก็ไม่มีใครฝ่าฝืนใดๆทั้งสิ้นละนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการหาเสียงเป็นการเลือกตั้งอย่างโปร่งใสอย่างยุติธรรมมากที่สุดท้ายนี้พี่ชีวินฝากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะ นับถอยหลังอีก ห้า วันสำหรับการเลือกตั้งที่เรามีสิทธิ์ของเราเองไปใช้สิทธิ์กันนะคะ
ก็อยากเชิญชวนชาวแม่ฮ่องสอนทุกคนนะครับ ในการ สิ่งหนึ่งสิทธิ์เสียงของเราเนี่ยอยากให้ทุกคนออกไปเลือกตั้งนะครับ เราจะได้ ได้ได้ได้สิ่งที่ทุกคนต้องการขึ้นมานะครับ ในในว่าอยากจะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงยังไงกระบวนการต่างๆเนี่ยเป็นหน้าที่ของเรานะฮะในการที่จะ ไปหย่อนบัตรในครั้งนี้นะครับ
ค่ะนะคะก็ไปใช้สิทธิ์กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลมีเรื่องอะไรสงสัยก็สอบถามไปได้ที่ทางประชาสัมพันธ์จังหวัดเองหรือว่าสอบถามไปที่กกต.ประจำจังหวัดได้เลย
ได้ครับ
เดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสได้พูดคุยรวมไปถึงติดตามเรื่องของบรรยากาศการเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ จากแม่ฮ่องสอนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
ได้ค่ะโชว์เสื้ออีกสักทีค่ะพี่ชีวินไหนๆเราใส่มาแล้ว
นี่แหละครับ
<laughs> กกต.แม่ฮ่องสอนชวนเลือกตั้ง
อ่า
นี่ สิบสี่ พฤษภาคมเสื้อสวยมากค่ะ <laughs> เอ๋คนใส่ก็หล่อ ขอบคุณมากค่ะพี่ชีวินค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ อ่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศวันนี้จริงๆทั่วประเทศเลยค่ะเขาจัดกิจกรรมพร้อมกันของทางกกต.ในแต่ละจังหวัดนะคะเป็นบิ๊กเดย์ค่ะเป็นการรวมพลังคนในจังหวัดเรื่องของการรณรงค์การออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจัดตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะเช้ามากๆเจ็ดโมงเนี่ยทุกจังหวัดพร้อมแล้วจัดกิจกรรมของจังหวัดของใครของมันไปเลยนะคะก็เป็นการเลือกตั้งพร้อมเพรียงกันรณรงค์พร้อมเพรียงกันทั่วประเทศนั่นเองนะคะก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นรวมไปถึงต้องบอกว่าที่แม่ฮ่องสอนพร้อมพร้อมมากแล้วจริงๆเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเชื่อว่าในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมทุกอย่างพร้อมเกินร้อยอย่างแน่นอนนะคะก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันอังคารคุณผู้ชมในช่วงของประชาสัมพันธ์จังหวัด พี อาร์ ดี สาม บอกข่าวเล่าเรื่องแบบนี้เราจะได้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนในแต่ละจังหวัดว่ามีกิจกรรมอะไรมีหัวข้ออะไรมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจอยากจะสื่อสารกับพวกเราบ้างติดตามเป็นประจำได้ในทุกๆวันอังคารแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามช่วงสุดท้าย NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ